ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไร้แข้งแมนซิตี้ อลัน เชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษลงมือเลือก 11 นักเตะในทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกครึ่งแรกของซีซั่น 2023-2024 โดยไม่ใส่ชื่อสตาร์ทีมแมนซิตี้เจ้าของทริปเปิลแชมป์ซีซั่นก่อนอยู่ในทีมเลยแม้แต่รายเดียว เชียเรอร์ในฐานะ commentator ชื่อดังเลือก 11 นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกในครึ่งแรกของซีซั่น 2023-2024 ออกมาเมื่อ 9 มกราคมและสร้างความช็อกไม่น้อยที่ทีมของเขาไม่มีตัวแทนดาวเตะทีมเรือใบสีฟ้าเลยแม้แต่รายเดียวแม้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์แทบทุกรายการจากศักดิ์ศรีทริปเปิลแชมป์ ทั้งนี้คาดกันว่าดาวเตะจากเอทิฮัดสเตเดียมถูกเชียเรอร์มองข้ามเนื่องจากล่าสุดแมนซิตี้รั้งอันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอีกทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่ในช่วงล้มเจ็บขณะที่เควินเดอบรอยน์ก็เพิ่งเรียกความฟิตกลับมาลงเล่นได้โดยเจ้าของฉายาฮอตช็อตเลือกกูเยลโมวิคาริโอนายทวารทีมสเปอร์ที่ย้ายมาจากเอมโบลีโดยค่าตัว 15.9 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ให้เฝ้าเสาแม้แฟนบอลจะแสดงความเห็นในสื่อโซเชียลว่าตำแหน่งนี้สมควรตกเป็นของอลิสซอนนายทวารทีมลิเวอร์พูลมากกว่า สำหรับแผงแบ็กโฟร์เชียเรอร์ใส่ชื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูลวิลเลียมซิลบาจากอาร์เซนอลเฟอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลและเดสตินีอูโดกี้จากสเปอร์ ขณะเดียวกัน2กองกลางตัวรับของเชียเรอร์ได้แก่เดแคนไรซ์จากอาร์เซนอลและดักการ์ลุยจากแอสตันวิลล่าขณะที่โมซาลาห์จากลิเวอร์พูลกับซนเฮิงมินจากสเปอร์รับผิดชอบบทบาทปีกขวาและปีกซ้าย สุดท้ายแล้วเชียเรอร์เลือกให้โอลิวัตกินส์ที่ยิงไปแล้ว9ประตูและ8แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ กับจารอดโบเว่นยืนเป็นหัวหอกคู่กันโดยมีอูไนเอเมรี่จากแอสตันวิลล่าถูกเลือกให้เป็นผู้จัดการทีม ปีใหม่แล้วไงต่ออัปเดตเบอร์1สถิติด้านต่างๆแห่งศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้หลังเข้าสู่ปี 2024 สุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกจะกลับมาสาดแข่งกันอีกครั้งแต่ไม่มาแบบธรรมดาคือมาแบบกระปิดกระปอยควบคู่ไปกับช่วงพักเบรกหนีหนาวประจำปี และในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2024 ลองไปสำรวจกันหน่อยว่าแข้งรายไหนคือเจ้าสถิติด้านต่างๆประจำพรีเมียร์ลีกที่เดินทางผ่านครึ่งซีซั่นเรียบร้อย ผลจากบรรยากาศของ FA คัพรอบ 3 ไปแล้ว แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยเป็นพรีเมียร์ลีกที่จะมีเชลซีแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดลงสนาม อย่างไรก็ตามคิวเตะสุดสัปดาห์นี้ถือว่ามาแบบไม่ธรรมดาคือมาแบบกระปริดกระปอยควบคู่ไปกับช่วงพักเบรกหนีหนาวประจำปี ดาวซันโว 14 ประตู เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 12 ประตู โดมินิค โซลันกี้ ซนเฮิงมิน 11 ประตู จารอดโบเว่น 10 ประตู ฮวางฮีชาน ต่างไปจากภาพของซีซั่นก่อนอย่างสิ้นเชิงที่คราวนั้นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงแมนซิตี้ทะยานเข้าเส้นชัยแบบไร้คู่แข่งมาซีซั่นนี้แม้จอมปีศาจอย่างฮาแลนด์จะยังคงมาตรฐานคล้ายเดิมแต่มีตัวละครสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยอดแข่งลิเวอร์พูลเจ้าของดาวซันโวปี 2018 2019 และ 2022 โผล่เข้ามาชิงรองเท้าทองคำแบบเต็มตัว 20 เกมแรกผ่านไปโดยที่ซาลาห์ยิงเท่ากับฮาแลนด์ที่ 14 ประตู ที่น่าตลกคือฮาแลนด์เจ็บจนต้องพักแข้งตลอดทั้งเดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนเดือนมกราคมนี้เป็นคิวของซาลาห์บ้างที่ต้องหายหน้าจากทีมเพื่อไปเล่นในแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2023 ฉะนั้นก็คงเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปที่คู่นี้จะได้เปิดศึกชิงดาวซันโวกันจริงๆจังๆอีกครั้ง ส่วนที่น่าภาคภูมิใจแทนคนเกาหลีคือในท็อปชาร์ตดาวซันโวตอนนี้มีนักเตะพลังโสมติดมาถึง2รายทั้งซนเฮืองมินกัปตันทีมสเปอร์ที่กด 12 ลูกและตามมาด้วยฮวางฮีชานหัวหอกวูฟแทมตันที่ซัดแล้ว 10 ตุง ดาวแอสซิสต์8แอสซิสต์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์โอลีวัตกินส์7แอสซิสต์เปโดเนโตคิแรนทิปเปีย6แอสซิสต์ฮูเลียนอัลวาเรสแอนโทนีอีแลงกาฟิลโฟเดนปาสกาลโกรสดาวินนูนเยสเปโดปอโรเจมส์วอร์ดพราวบูคาโยซากา เช่นเดียวกันถ้ารางวัลแข้งแห่งปีซีซั่นก่อนฮาแลนด์นอนมาด้วยผลงานจับต้องได้ซีซั่นนี้มันก็มีสิทธิ์จะหมุนไปสู่มือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์บ้างด้วยว่าทั้งดาวซันโวและดาวแอสซิสต์จนถึงตอนนี้เป็นยอดแข้งอียิปต์จากลิเวอร์พูลที่ยืนแท่นผู้นำอยู่ทั้งสองหมวด ยิ่งถ้าซาลาห์รักษามาตรฐานยืนระยะได้ยาวๆและลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์ด้วยแล้วก็ จอมตะบัน 70 โอกาสยิงดาร์วิน นูนเญซ 65 โอกาสยิงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 58 โอกาสยิงเออร์ลิง ฮาแลนด์ 55 โอกาสยิงโอลี่ วัตกินส์ ในแง่ของโอกาสยิงรวมยังอยู่ที่นักเตะค่ายหงส์แดงลิเวอร์พูลเช่นกันแต่เป็นทางดาร์วิน นูนเญซกองหน้าอุรุกวัยที่ได้โอกาสยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ในแง่หนึ่งอาจจะต้องชมเชยว่านูนเยสหาโอกาสเก่งมีการเคลื่อนที่ดีประสานงานกับเพื่อนได้เยี่ยมแต่แง่หนึ่งก็คงต้องยอมรับว่าจากโอกาสยิง 70 ครั้งได้มาแค่ 5 ประตูไม่ใช่เรทความเฉียบคมที่น่าพึงพอใจแต่อย่างใด มือยิงเป้า 4 จุดโทษ ชูเอาเปโด โคพาลเมอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดักการ์ด ลุยส์ 3 จุดโทษ เออร์ลิง ฮาแลนด์ ไบรอัน เบโม สำหรับมือสังหารจุดโทษทำยอดสูงสุดเท่ากันถึง 4 รายคือชาวเปโดจากไบรตัน โคพาลเมอร์จากเชลซี โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล และดักการ์ด ลุยส์จากแอสตันวิลล่า เพียงแต่ในจำนวนนี้ที่จริงซาลาห์จะกลายเป็นผู้นำเช่นกันถ้าไม่ซัดจุดโทษพลาดแล้วถึง 2 ลูกในเกมกับบอร์นมัธและนิวคาสเซิล ที่น่าปรบมือคือโคพาลเมอร์ว่าด้วยวัยเพียง 21 และการเพิ่งย้ายมาเชลซีปีแรกเจ้าหนูรายนี้ก็รับหน้าที่เพชฌฆาตได้อย่างน่าทึ่งยิง 4 ครั้งเข้าทั้ง 4 ประตู เจ้าแห่งคลีนชีต 6 คลีนชีต อลิสซอน เบเกอร์ จอร์แดน พิกฟอร์ด อองเดโอนาน่า 5 คลีนชีต แซม จอห์นสโตน แบรนด์ เลโน เนโต นิกโป๊ป ดาวิด รายา เอเดซอน กูเยลโม วิคาริโอ เอากับเขาสิ เห็นเสียกระจายโดนเจาะง่ายๆ เล่นผิดพลาดอยู่เรื่อยแบบนี้ แต่อองเดโอนาน่าในทวารแมนเต็ดก็ยืนแท่นเบอร์1คลีนชีตร่วมกับตัวท็อปอย่างอลิสซอนเบเกอร์จากลิเวอร์พูลและจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตันหลังทำไป6คลีนชีตเท่ากัน อย่างไรก็ตามในระยะยาวดูว่าอลิสซอนเบเกอร์มีโอกาสสูงกว่าใครในการคว้าถุงมือทองคำจากการที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมเสียประตูน้อยสุดจนถึงตอนนี้เสียไปแค่18ลูกเท่านั้น ขณะที่รองจ่าฝูงวิลล่าโดนแล้ว27ตุง จอมเซฟ 89 เซฟเวสโฟเดริงแฮม 81 เซฟเจมส์แทฟฟอร์ด 76 เซฟแบรนด์เลโน่ 74 เซฟโทมัสคามินสกี้ 69 เซฟอองเดโอนาน่า ในส่วนของนายด่านจอมเซฟยังมีชื่อของอองเดโอนาน่าติดมาใน top five ด้วยจากการที่จอมเดอะแมนเต็ดปัดป้องประตูไปแล้ว 69 หนจาก 20 นัด กระนั้น number one เรื่องนี้คือเวสโฟเดริงแฮมประตูวัย 32 ของทีมบวยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เซฟแล้วถึง 89 ครั้งจาก 20 เกม ตีเฉลี่ยเซฟเกมละ 4 ครั้งกว่าๆเลยทีเดียว จอมรั่ว 5 พลาดเวสโฟเดริงแฮม 3 พลาดนาธานคอลลินส์ แมตต์เทอร์เนอร์ 2 พลาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ดาบิดรายา ทิมรีม คิแรนทิเปีย บาร์ตแฟร์บุเคน แอชลียัง สถิติส่วนนี้เองคงเป็นส่วนที่หักล้างว่าทำไมเวสโฟเดลิงแฮมถึงไม่ได้รับการยกย่องมากนัก เมื่อพบว่าในด่านทีมดาบคู่สร้างความผิดพลาด จนนำมาซึ่งการเสียประตูสูงที่สุดถึง 5 ครั้งเข้าไปแล้ว โฟเดลิงแฮมเป็นผู้นำในเรื่องนี้ และก็ยังมีแข้งชื่อดังหลายรายเลยที่ตามมาใน top chart เช่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลิเวอร์พูลหรือดาบิดรายามือหนึ่งอาร์เซนอลที่ต่างก็พลาดจนเสียประตูแล้ว 2 ครั้งด้วยกัน จอมเสียบ 84 จังหวะเสียบชูเอา ปาลินญ่า 66 จังหวะเสียบวินิซุสซูซา 57 จังหวะเสียบเปโดปอโร ชูเอาโกเมส 54 จังหวะเสียบเอเมซอนเผามิเอรี ยังคงเป็นเจ้าเก่าอย่างชูเอา ปาลินญ่าขาโหดของฟูแล่มที่เป็นผู้นำในเรื่องของการสร้างช็อตเสียบสกัดสูงสุด 84 ครั้ง ซึ่งเป็นมาตรฐานเดิมจากซีซั่นก่อน ส่วนเบอร์ 2 ตามมาห่างๆที่ 66 การเสียบสกัด ซึ่งเป็นชื่อใหม่อย่างวินิซุสซูซากลางรับแซมบ้าที่เพิ่งย้ายมาเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้เท่านั้น จอมโหด 8 ใบเหลืองบรูโน่ กิมาไรส์ นิโคลัส แจ็กสัน ชูเอา ปาลินญ่า 7 ใบเหลืองเอดสัน อัลวาเรส บรูโน่ แฟร์นันด์ แอนโทนี กอร์ดอน มาริโอ เลอมีนา คริสเตียน นอร์กาด เอเมซอน เผามิเอรี เช่นเดียวกันเมื่อเสียบเยอะก็คงต้องโดนเตือนเยอะสำหรับชูเอา ปาลินญ่าที่โดนใบเหลืองไปมากสุด 8 ใบเท่ากันกับบรูโน่ กิมาไรส์ มิดฟิลด์นิวคาสเซิลและนิโคลัส แจ็กสันกองหน้าเชลซี จอมโหดกว่า 2 ใบแดงอีบิซูมา โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นีในส่วนของใบแดงถึงตอนนี้มี 2 คนที่โดนแล้ว 2 ใบคืออีบิซูมากองกลางสเปอร์กับทางโอลิเวอร์ แม็กเบอร์นีกองหน้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขณะคนที่โดนแล้ว 1 ใบแดงมีมากถึง 37-38 คนเลยทีเดียว อาทิเฟอร์กิล ฟันไดทาเคโร โทมิยาสุ ดิโก้ ดาโล หรือดิสเจม จอมศาสตร์ 157 ครอส คิเดนทิปเปีย 149 ครอส อัลฟี่โดตี้ 128 ครอส บรูโน่ แฟร์นันด์ 123 ครอส เจมส์ วัตพราว 115 ครอส ลูกาดิน จอมอึด 1,800 นาที ยอคิม อันเดอร์เซน วิลเลียม ซิลบา มักซิมิเลียน คิวแมน เวสโฟเดลิงแฮม แบนเลโน องเดโอนาน่า จอร์แดน พิกฟอร์ด เจมส์ แทฟฟอร์ด กูเยโม วิคาริโอ super sub 15 เกม ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก 14 เกม ฮาวิเอลเลียต 13 เกม แมตต์ โดเฮตี้ ยอน ดูรัน จอมวืด 18 ยิงพลาด ดาวิน นูนเยส 17 ยิงพลาด เออร์ลิง ฮาแลนด์ 13 ยิงพลาด โอลิวัตกิน 12 ยิงพลาด นิโคลัส แจ็กสัน 9 ยิงพลาด ลาสมุท ฮอยลุน โดมินิค คาเวิร์ต เลวิน อเล็กซานเดอร์ อีซัก จอมล้ำ 17 ล้ำหน้า ดาวิน นูนเยส 16 ล้ำหน้า อันโทนี อีแลงกา ซนเฮงมิน 15 ล้ำหน้า นิโคลัส แจ็กสัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ